ใสมากเลยค่ะทุกคน ป่า ในน้ำมียามเช้าค่ะทุกคน งามจริงๆค่ะพี่น้อง ฝนสิตกบ่น้อมื้อนี้ขี้ฟ้าบอกแล้วนี่ นะคะ ใสมากเลยค่ะทุกคน ป่า ในน้ำมี ใสมากเลยค่ะทุกคน ป่า ในน้ำมี มาหาลงคลิปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ อยู่ไกลบ้านอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเสียงอะโหลเนี่ยดังฟังชัดค่ะ มาหาลงคลิปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ อยู่ไกลบ้านอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเสียงอะโหลเนี่ยดังฟังชัดค่ะ บรรยากาศตา นะคะ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ต้นนี้สวยมากเลย ยายไพจะเล็งให้ดูละ เนี่ย สวยมากค่ะทุกคน หว่านข้าวบ่เกิดนะ นาเพื่อนบ้านค่ะ นาเพื่อนบ้าน ยายไพก็มาหน้าที่ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ หาลงคลิปนะคะทุกคน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกับ ต่างคนก็ต่างประกาศเนาะ แต่ละหมู่บ้านให้เพื่อนๆฮู้ว่า แต่ละหมู่บ้านนั่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะ ยามมื้อเช้าเนาะค่ะ ทุก 10 กิโลแล้วยายไพมาเนี่ยค่ะทุกคน ยายไพเอาบรรยากาศ โอ้ มีคนขี่มอไซค์มาด้วยนะ สิแม่นสองหมู่บ้าน บ้านโคกกับบ้านสวนประกาศพร้อมกันพี่น้อง มันจะขอบคุณนะคะ เป็นข้างหน้าก็ป่ายางค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ประกาศอะโหลยามมื้อเช้านะพี่น้อง ให้แต่ละบ้านฮู้กันเนาะ ว่าทำอะไรมั่งแต่ละวันเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศนะคะทุกคน ยายไพก็ประกาศตา นะคะ เอาบรรยากาศสวยๆงามๆ มาหาลงคลิปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ อยู่ไกลบ้านอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเสียงอะโหลเนี่ยดังฟังชัดค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน ยายไพก็ไม่ใช่นายายไพดอก สถานที่ ยายไพก็มาหาลงคลิปพี่น้อง ใสมากเลยค่ะทุกคน ป่า ในน้ำมีคน ยายไพก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เพื่อนๆดูค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆนะคะทุกคน ยามเช้านะ ยามเช้าค่ะทุกคน งามจริงๆค่ะพี่น้อง ฝนสิตกบ่น้อมื้อนี้ขี้ฟ้าบอกแล้วนี่ นะคะ ทุกคน นู่นข้างหน้าดู สวยงามมากเลยค่ะ ตรงกล้องยายไพเล็งเข้าไป มาหาลงคลิปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ อยู่ไกลบ้านอยู่ได้อพี่น้อง แต่ว่าเสียงอะโหลเนี่ยดังฟังชัดค่ะ ต่างคนก็ต่างประกาศเนาะแต่ละหมู่บ้านให้เพื่อนๆฮู้ว่า แต่ละหมู่บ้านน่ะเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะค่ะทุกปลาในน้ำมีข้าวเพิ่นนะ ข้าวสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เนี่ย มาหาลงคลิปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ อยู่ไกลบ้านอยู่ได้อพี่น้อง แต่ว่าเสียงอะโหลเนี่ยดังฟังชัดค่ะบรรยากาศตา นะคะบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะสวยค่ะ ตะวันกำลังขึ้นนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็บ่อน้ำใสสะอาดสะอาดค่ะทุกคน ใสมากเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างประกาศเนาะแต่ละหมู่บ้านให้เพื่อนๆฮู้ว่า แต่ละหมู่บ้านน่ะเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะค่ะทุก ต่างคนก็ต่างประกาศเนาะแต่ละหมู่บ้านให้เพื่อนๆฮู้ว่า แต่ละหมู่บ้านน่ะเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะค่ะทุก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยยายไพจะเล็งให้ดูละเนี่ย สวยมากค่ะทุกคน เนาะสวยค่ะ ตะวันกำลังขึ้นนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็บ่อน้ำใสสะอาดสะอาดค่ะทุกคน ใสมากเลยนะคะคือ ตาไปหาเก็บขี้กระเดียนนะแต่ละหมู่บ้านนี่ เป็นสองหมู่บ้านเด้อค่ะ ประกาศแข่งกันอยู่นี่ บ้านใกล้ๆกันนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยยายไพจะเล็งให้ดูละเนี่ย สวยมากค่ะทุกคน ต่างคนก็ต่างประกาศเนาะแต่ละหมู่บ้านให้เพื่อนๆฮู้ว่า แต่ละหมู่บ้านน่ะเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะค่ะทุกสวยงามมากค่ะ ทุกคนยายไพก็ไม่ใช่นายายไพดอกสถานที่ ยายไพก็มาหาลงคลิปพี่น้อง ทุกคน ยายไพก็เอาบรรยากาศ ยามเช้ามาให้เพื่อนๆดูค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆนะคะ ทุกคนยามเช้านะ มาหาลงคลิปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ อยู่ไกลบ้านอยู่ได้อพี่น้อง แต่ว่าเสียงอะโหลเนี่ยดังฟังชัดค่ะ ไกลบ้านไม่ใช่ใกล้ๆนะนี่ทุกคน อยู่ไกลอยู่ ทุกคน นู่นข้างหน้าดู สวยงามมากเลยค่ะ ตรงกล้องยายไพเล็งเข้าไปบรรยากาศตา นะคะบรรยากาศสวยๆงามๆทุกคน นู่นข้างหน้าดู สวยงามมากเลยค่ะ ตรงกล้องยายไพเล็งเข้าไป ต่างคนก็ต่างประกาศเนาะแต่ละหมู่บ้านให้เพื่อนๆฮู้ว่าแต่ละหมู่บ้านน่ะเฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะยามมื้อเช้าเนาะค่ะทุกสองหมู่บ้านบ้านโคกกับบ้านสวนประกาศพร้อมกันพี่น้อง มันยามเช้าค่ะทุกคน งามจริงๆค่ะพี่น้องฝนสิตกบ่น้อมื้อนี้ขี้ฟ้าบอกแล้วนี่ นะคะ เพิ่นเบิกตอนละพี่น้อง เบิกเป็นไร่นาใหญ่ๆ น้ำ หว่านข้าวก็บ่เกิดพี่น้อง ประกาศอรู้ยามมื้อเช้านะพี่น้องให้แต่ละบ้านฮู้กันเนาะ ว่าทำอะไรมั่งแต่ละวันเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประกาศนะคะทุกคน ยายไพก็ไกลบ้านไม่ใช่ใกล้ๆนะนี่ทุกคน อยู่ไกลอยู่ มาหาลงคลิปพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะ อยู่ไกลบ้านอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเสียงอโลเนี่ยดังฟังชัดค่ะ10 กิโลแล้วยายไพมาเนี่ยค่ะทุกคน ยายไพเอาบรรยากาศมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะสิแม่นอากาศตา นะคะเอาบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะสวยค่ะ ตะวันกำลังขึ้นนะคะทุกคน ตรงนี้ก็บ่อน้ำใสสะอาดสะอาดค่ะทุกคน ใสมากเลยนะคะคือ ตาไปหาเก็บขี้กระเดียนนะแต่ละหมู่บ้านนี่ เป็นสองหมู่บ้านเด้อค่ะประกาศแข่งกันอยู่นี่บ้านใกล้ๆกันนะคะทุกคน สวยงามมากค่ะทุกคนยายไพก็ไม่ใช่นายายไพดอกสถานที่ ยายไพก็มาหาลงคลิปพี่น้อง บ้านเขาบ่เกิดนะนาเพื่อนบ้านค่ะ นาเพื่อนบ้านยายไพกับมาหนาทีลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ หาลงคลิปนะคะทุกคน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกับ ใสมากเลยค่ะทุกคน ป่า ในน้ำมีสวยงามมากค่ะทุกคนยายไพก็ไม่ใช่นายายไพดอกสถานที่ ยายไพก็มาหาลงคลิปพี่น้อง ยามเช้าค่ะทุกคน งามจริงๆค่ะพี่น้องฝนสิตกบ่น้อมื้อนี้ขี้ฟ้าบอกแล้วนี่ นะคะ สองหมู่บ้านบ้านโคกกับบ้านสวนประกาศพร้อมกันพี่น้อง มัน ใสมากเลยค่ะทุกคน ปลาในน้ำมี หว่านข้าวบ่เกิดในนาเพื่อนบ้านค่ะ นาเพื่อนบ้านยายไพกับมาหน้าที่ลงคลิปเนาะพี่น้องเนาะ หาลงคลิปนะคะทุกคน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกับคน ยายไพก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เพื่อนๆดูค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆนะคะทุกคน ยามเช้านะ หาคลิป หาลงคลิปยามมื้อเช้านะคะทุกคน วันนี้ไม่ได้ออกตลาดก็เลยหาลงคลิปสวยๆงามๆค่ะ ประกาศคน ยายไพก็เอาบรรยากาศยามเช้ามาให้เพื่อนๆดูค่ะพี่น้อง สวยงามจริงๆนะคะทุกคน ยามเช้านะ ใสมากเลยค่ะทุกคน